ครับ สวัสดีครับ ช่องหน้าไม้ยิงปลาช่างน้อยครับ วันนี้จะมาส่งงานครับ คิวเดือนเมษาครับ งานคิวเดือนเมษาครับ ก็จะช้าหน่อยครับ ส่งเลทไปหน่อยครับ มาดูตัวแรกครับ ตัวแรกก็เป็นทรงกำคอครับ กำคอรางบอลแท็กใส่ลูกปลายกระบอกครับ เป็นไม้ประดู่ครับ เจ checker ครับ รางบอลแท็กใส่ลูกปลายกระบอก roller ในค้างคาวนอกครับ ราง เน้นความแม่นยำความปลอดภัยครับ เป็นงานไม้ประดู่ครับ ลงเงาครับ แจะ checker ครับโกงไกก็สแตนเลสครับ ไกเป็นไกเซฟนกครับ ตัวนี้ก็ไม้ประดู่ครับรางบอลแท็กครับ ไม้ประดู่ แจะ checker ครับ ตรงกำให้ครับ กำก็ กระชับมือครับ ลงสีเงาครับ ตัวนี้ก็รางบอลแท็กครับ รางบอลแท็กไม้ประดู่ครับ ตัวนี้เป็นปีกค้างคาวครับ งานเป็นงานสั่งทำครับ เริ่มต้น สามพันเก้าร้อย รวมส่งครับ อุปกรณ์พร้อมยิงครับ แถมลูกดอกให้สี่ลูกครับ ยางสองชุด สาย พี อี ขาจับท่อครับ รวมส่งครับ ตัวนี้ก็กำคอ กำคอรางบอลแท็กครับ รางบอลแท็กใช้ดีครับ ปลอดภัยด้วยครับ น้ำหนักก็ประมาณสองโลแปด สองโลเก้าครับ ถือว่ากำลังดี รองรับยางได้ สามสี่ เส้นครับ รางตัวนี้ครับ กำคอครับ ไม้ประดู่ครับ ตัวนี้จะเป็นราง อาร์ เอ สี่ ครับ ปีกค้างคาวครับ เรียวปลายให้ครับ ราง อาร์ เอ สี่ ตัวนี้ใส่ลูกปลายกระบอกก็ได้ ยิงหน้าไกลก็ได้ครับ ตัวรางจะใหญ่กว่าบอลแท็กครับ ตัวนี้ก็กำคอรางบอลแท็ก ตัวนี้เป็นปีกค้างคาวห้าสิบเซนครับ ค้างคาวห้าสิบเซน กำคอก็ไม่ใหญ่มากครับ กำลังพอดีครับ ตัวต่อไปก็ กำคอครับ กำคอปีกค้างคาวครับ ชักอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดถึงเจ็ดสิบเก้าครับ ตัวรางก็ยาวเมตรสามสิบครับ ยาวรวมท้ายก็เมตร เกือบเมตรเจ็ดสิบอะครับ ยาวรวมท้ายครับ กำคอครับปีกโรลเลอร์ครับ ลดน้ำหนักครับเจาะทะลุ เจาะทะลุก็ทำ เดี่ยวปลายให้บนล่างครับ น้ำหนักก็จะได้เบาขึ้นอีกครับ กำคอครับ เกะ checker ให้ทุกตัวครับ กำคอครับ ball track ครับปีกโรลเลอร์ครับ เดี่ยวปลายให้ครับ ลงสีเงาครับ ตัวนี้เป็นไม้ขี้เหล็กครับ ไม้ขี้เหล็กทำสีด้านครับ ไม้ขี้เหล็กปีกโรลเลอร์ปีกปีกค้างคาวครับ เป็นราง ball track ครับปีกค้างคาว ไม้ขี้เหล็กทำสีด้านครับ ค้างคาวครับ ตัวนี้ก็เป็นราง อาร์ เอ สี่ ครับ ปีกโรลเลอร์ครับ เดี่ยวปลาย ลำคอไม้ประดู่ครับ ตัวนี้เป็นมือสอดครับ มือสอดรางอารางรางบอลแท็กครับ ปีกค้างคาวใน โรลเลอร์ในค้างคาวนอก ห้าสิบเซนครับ ตัวนี้ มือสอดครับ ตัวนี้เป็นไอคอมครับรางกลม ไอคอมรางกลม ปีกโรลเลอร์ในค้างคาวนอกครับ คิวงานเดือนเมษาครับ คิวต่อไปก็เดือนพฤษภาครับ งานก็จะช้าไปนิดนึงครับ สนใจก็สั่งทำได้ครับ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก็ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สาม ศูนย์ สาม สี่ ศูนย์ เก้า ครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ช่างน้อยด้วยครับ ขอบคุณครับ